ใครที่เคยเจอปัญหาเวลาทำปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบจะทำกี่รอบแป้งทอดกรอบก็ไม่กรอบปลาหมึกแบบนี้ตามมาดูคลิปนี้ฉันมีวิธีง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากทำตามเทคนิคนี้ได้เลยค่ะทุกคนทอดแล้วได้สีเหลืองทองแบบนี้ กัดไปทีเสียงกรอบดังสนางไปถึงหูง่ายๆเลยหั่นปลาหมึกแล้วคลุกลงไปในแป้งทอดกรอบแห้งแบบนี้แล้วตักแป้งทอดกรอบสู่ในน้ำเย็นจัดอีกทีค่อยๆแตวน้ำเย็นจัดลงไปแล้วค่อยๆคนลืมปรุงรสเลยค่ะทุกคนใส่ผงปรุงรสไปกึ่งช้อนชาผงปาปริก้าแล้วก็พริกไทยเช็คความข้นของแป้งใช้ก้นจอนกุดขึ้นมาติดแบบนี้ใช้ได้ใส่ปลาหมึกที่คลุกแป้งแห้งเอาไว้ลงไปทำตามขั้นตอนเท่านี้ลงทอดได้เลยและตอนนี้ฝนก็ตกหนักเสียงนั้นมากแล้วแสงก็ไม่ค่อยดีฉันโขดเตาแก๊สหนีฝนมาตรงนี้บอกเลยว่าทอดรอบนี้ทุลักทุเลมากเลยค่ะทุกคนปลาหมึกสุกง่ายทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วใช้ไฟกลางในการทอดได้แป้งสีเหลืองทองแบบนี้แล้วแป้งก็เกาะปลาหมึกดีๆค่ะทุกคนเน้นด้านบนกดสั่งกระทะจากครัวหลงน่านไปใช้กระทะดีมากๆไม่ผิดหวังกระทะจากครัวหลงน่านร้อนเร็วกระจายความร้อนได้ใช้ทำเมนูทอดกี่ทีก็ออกมาสีสวยใช้น้ำสลัดครีมถอกน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วบีบวาซาบิลงไปทำน้ำจิ้มแซ่บๆแบบง่ายๆค่ะทุกคนปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบอีกหนึ่งเมนูทานเล่นที่พลาดไม่ได้กดสั่งกระทะจากครัวหลงน่านไปใช้เมนูไหนก็สนุกสุขใจ
ใช้ ไป ดี ทอด ใช้ ดี ใช้
happy ทอดออกมาแล้วได้แบบนี้คิดว่าเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบแบบจริงใจจุ่มน้ำจิ้มแล้วใส่ปากไป เสียงกรอบดังสนางของแท้ค่ะทุกคนตามหากระทะใช้ดีไว้คู่ครัวสักใบพิกัดตะกร้าฉันปักไว้ให้อยู่ด้านล่างซ้ายมือกดได้เลย